เมื่อมีอาการปวดฟันควรทำอย่างไรดี สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสิตเภสัชศาสตร์ สรัญรัตน์ พรหมไพศาล วันนี้จะมาแนะนำการดูแลตนเอง เมื่อมีอาการปวดฟันควรทำอย่างไรดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาทราบถึงสาเหตุของการปวดฟันก่อนค่ะ การปวดฟันเนี่ยสามารถเกิดได้หลายสาเหตุนะคะ แต่ที่พบได้บ่อยที่สุดเนี่ยมักเกิดจากอาการฟันผุหรือมีการสึกกร่อนของฟัน ซึ่งพอเนื้อฟันเนี่ยหลุดออกไปเนี่ยก็จะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ หากปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ ก็อาจจะลุกลามเนี่ยกินลึกลงไปถึงรากฟันได้นะคะ ทำให้เกิดอาการอักเสบและปวดฟันอย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังมีอาการของอาการเหงือกบวมและเป็นหนองด้วยค่ะ สำหรับการรักษา โดยผู้ป่วยที่มีอาการปวดฟันมักจะมาพบเภสัชกรที่ร้านยานะคะ ซึ่งหลายรายมักมาด้วยอาการที่ปวดรุนแรงแล้ว ดังนั้นในขณะที่มีอาการปวดฟัน ผู้ป่วยจึงควรได้รับการรักษาอาการปวดฟันเนี่ยให้ดีขึ้นเสียก่อนนะคะ จึงค่อยไปพบทันตแพทย์ค่ะ โดยเป้าหมายนะคะจะเน้นในการลดอาการปวดและลดการอักเสบของฟันและเหงือกค่ะ โดยยาที่ใช้ในการรักษาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆได้แก่ ยาแก้ปวด และยาต้านเชื้อแบคทีเรียค่ะ กลุ่มยาบรรเทาอาการปวด เมื่อมีอาการปวดเล็กน้อยหรือไม่รุนแรง อาจจะใช้เป็นยาแก้ปวดพาราเซตามอลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม โดยในผู้ใหญ่ให้ใช้ครั้งละ สอง เม็ด ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง เฉพาะเวลาที่มีอาการปวดฟัน ซึ่งหากอาการดีขึ้นแล้วก็หยุดยาได้ไม่จำเป็นต้องใช้ กรณีใช้ยาพาราเซตามอลแล้วไม่ได้ผลเลย แสดงว่าระดับอาการปวดฟันมีระดับที่รุนแรงมากขึ้น เภสัชกรแนะนำให้หยุดยาพาราเซตามอลไปใช้ยาชนิดอื่นที่มีฤทธิ์ระงับปวดได้ดีกว่า ซึ่งมีฤทธิ์แก้ปวดได้ในระดับปานกลาง เช่นยาต้านการอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ค่ะ ยาต้านการอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ตัวอย่างเช่น ไอบูโปรเฟน เมฟเฟนามิกแอซิด ไดโคลฟีแนค และเซเลคอกซิบ เนื่องจากยากลุ่มนี้มีฤทธิ์เป็นกรด จึงควรรับประทานหลังอาหารทันที เพื่อลดการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร และไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ เพราะอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ ในกรณีที่มีอาการปวดรุนแรงมากจนไม่สามารถใช้ยาต้านอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ได้ อาจจำเป็นที่จะต้องใช้ยากลุ่มโอปิออยด์ คือทรามาดอลเป็นต้นค่ะ การให้ยาต้านเชื้อแบคทีเรียหรือยาปฏิชีวนะ จะจ่ายในกรณีที่คาดว่าผู้ป่วยมีการติดเชื้อแบคทีเรียที่ฟัน หรือในรายที่มีอาการเหงือกบวมเป็นหนองร่วมด้วยค่ะ ยาต้านเชื้อแบคทีเรีย หรือยาปฏิชีวนะที่นิยมใช้ ได้แก่ อะม็อกซิซิลลิน ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม รับประทานครั้งละ หนึ่ง เม็ด วันละ สาม เวลา หรือคลาริโทรไมซิน ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม รับประทานครั้งละ หนึ่ง เม็ด วันละ สอง ครั้งนะคะ ซึ่งตัวยาปฏิชีวนะ หรือยาต้านเชื้อแบคทีเรีย ผู้ป่วยควรที่จะรับประทานยาติดต่อกันต่อเนื่องจนครบ ในบางครั้งการที่ปวดฟันและเหงือกบวม อาจมีสาเหตุจากการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดที่ไม่ต้องการออกซิเจน ซึ่งยาต้านแบคทีเรียที่ได้ผลดีต่อเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้คือ เมโทรนิดาโซล ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม รับประทานครั้งละ หนึ่ง เม็ด วันละ สาม ครั้งหลังอาหารทันที โดยควรใช้ยานี้ติดต่อกันจนครบ เช่นเดียวกับยาต้านเชื้อแบคทีเรียชนิดอื่นๆนะคะ ดังนั้นเมื่อผู้ป่วยมีอาการปวดฟัน ไม่ควรที่จะซื้อยามารับประทานเอง แต่ควรมาพบเภสัชกร เพื่อให้เภสัชกรได้ทราบระดับความเจ็บปวดของผู้ป่วยเอง และจะได้แนะนำยาแก้ปวดฟันที่เหมาะสมกับผู้ป่วยในแต่ละรายต่อไป นอกจากนี้ยังป้องกันเรื่องปัญหาของการเสี่ยงต่อการติดเชื้อดื้อยา เสี่ยงต่อการแพ้ยา และอาการข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ วิธีการข้างต้นไม่ใช่เป็นวิธีการรักษาที่ถาวร เป็นเพียงการบรรเทาอาการปวดชั่วคราวเท่านั้น หากมีโอกาสพบทันตแพทย์ก็ไม่ควรรอช้า เพื่อรักษาให้ถูกต้องและตรงจุดที่สุด อาการของโรคปวดฟันและโรคเหงือกจะได้หายไปอย่างถาวรและไม่ลุก